ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอม เลาะทุ่งได้มีโอกาสเดินทาง มาติดตามตัวเลข อยู่ลานตมเนาะครับเนาะ อยู่ลานตมครับผม
ลานตม
ลานตมเนาะครับแม่ขจำเนาะ
จ้า
ได้ติดตามมากับคุณแม่ขจำเด้อครับเด้อท่านผู้ชมเพิ่นสิมาทำพิธีขอเอาครับซื้อเอาเนาะครับเนาะ
มาขอ
ครับสิมาขอเอาเนาะครับคุณแม่
มาขอ
ครับ
เอามาขอ
เพิ่นมาทำพิธีขอค่ะท่านผู้ชม
แต่เก่าหมองนี้ครับเป็นตำนานครับท่านผู้ชม ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกันหลาย
ขอโชคขอลาภ
หลายสิบล้านก็อยู่นี่แหละครับผมสามสี่สิบล้านก็
ขอหกตัวขอสามตัวขอสองตัวให้เขาวัดตัวอย่าง
อยู่หมองนี้แหละครับ ครับ ครับผม
มามันก็จะก้น
ครับ มานำกัน
มาหลายช่องค่ะ
สี่หก เก้าคนครับผมทั้งหมดเก้าคน
มาเก้า
มาน้ำกันเก่าคนให้เห็นตัวเดียวกันเด้อปู่ย่าเอ้ย
สาธุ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 มา
สาธุ
โปรดลูกโปรดหลานลูกหลาน
เก้าช่องครับ
เลยใส่นี่ใส่ศีล ข้าเจ้าทุกข์ข้าเจ้ายากมันบ่มีเลยมาขอน้ำปูน้ำยา
แม่ขจำเพิ่นกำลังทำพิธีเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ พ่อเฮงมันก็ยืนอยู่ทั้งเพิ่นละครับผม สวัสดีครับพ่อเฮงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อืม
สวัสดีทุกทุกๆท่านเด้
ครับผม
อ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเด้อ
พ่อเทืองก็อยู่ทั้งเพิ่นละครับผมท่านผู้ชมเนาะครับเนาะ
วันนี้เขาที่มีโชคไปนำกันนะครับ
บ่าวแอมกะ ครับผมพ่อเฮง สาธุสาธุสาธุ
นี่มาขอโชคเด้อค่ะเด้
เป็นตรงนี้เป็น
ครับผม
อมาขอ
ขอโซ่
วัดบอกว่าเป็นวัดที่จริง
โชคเด้อ
เป็นวัดครับ
มาขอโชคขอลาภจากเจ้า
ข้ามหมากข้ามหมากข้ามหมาก
เอาเอาอันนี้เป็นอย่าง
แม่
อ๋ออันนี้วัดพระไปซอง
หมากสองคำยาสองกวกเออปู่ย่าเอ้ยความเบิดนี่เบิดส่วนตัวแนว
หมากเด้อค่ะเด้อคำหมากคำหมากคำพูกอกยา
เดี๋ยวใจเย็นๆอย่าเป็นวัยรุ่น อ่ารับไป
นี่เด้อของหวานแม่ทั้งกันละนี่
น้ำเทียนทั้งนั้น
เอาอะไรมากัน
เป็นศาลเจ้าแม่เนาะครับคุณแม่เนาะ
จ้า
น้ำเด้อค่ะเด้
เป็นศาลเจ้าแม่เป็นศาลปู่
อ
ครับศาลปู่ศาลเจ้าแม่ครับท่านท่านผู้ชม แม่ขจำเพิ่นก็กำลังเตรียมสิ่งของนะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ก็เบิ่งภาพบรรยากาศไปนำกันครับ ก็สิมืดๆสิเงียบๆสงัดแน่ล่ะครับผมท่านผู้ชม ค่ำล่ะครับ
มีน้ำแดงน้ำขาวมีเบิดเด้อ
น้ำแดงน้ำขาวมีครบครับท่านผู้ชม แม่แม่บัวครับขอไฟมาหน่อยนะครับเอาหน่อยนิดนี่ ที่แก่ๆนะครับเนาะ เดี๋ยวอีกทางให้คุณแม่เพิ่นทำพิธีก่อนนะครับท่านผู้ชม
ทางช่องของเขาที่พวกใครใส่เสียงครับเสียงจากช่องอื่นก็พอนะครับเนาะ บ่ค่อยบ่สนเสกันเนาะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพอเฮงให้พอเทืองเนาะครับเนาะเป็นผู้บรรยายครับ
เรื่องนี้เสียงคือยังเพลงออกอยู่ทางนี้
โอ้ยเขาเจ้าจะพูด
คนเว้า
วัยรุ่นเขาเจ้าเว้ากันอยู่
คนเที่ยวทาง
อืม
จุดเทียนทุกคนเนี่ยเอา
นั่นเดี๋ยวจุดละสามละสองละ
บอกเอามาจุดธูปให้เฮา
นี่ อืม
ทางเขาหมู่บ้าน
ตั้งเขาให้เขาเจ้า ตั้งเขาหน้าเขาเจ้า
โอ้ยมันจะจำพรุ่งนี้ลอย
เนาะ
เอามันมัน
อืม
เอาสิได้เนาะมื้อนี้แหม
ถ้าได้ปิดหมดถ้าได้ปิดหมด
เนาะ เมื่อนี้มือเฮาสิได้บ่แม่
เอ อสิได้ คันสิได้ก็เป็นประมา เพราะว่าคันเพิ่นมาถือนี่
แอบมาทำเด้อก็คือบูชาเออลูกหลาน
เอาแสดงว่าเพิ่นมาแล้ว
บ่ได้ลบหลู่เด้อ ผมเก็บภาพบรรยากาศขอโชคขอลาภไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่องทั้งบ้าน
ลูกหลานมาขอจุดธูปขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่
ถ้าลูกหลานเฮ็ดอันใดบ่ถูกบ่ควรก็อย่าถือสาลูกหลานเด้อ
มาเขียนให้งามๆในเด้อมื้อนี้เด้อยายเอ้ย
มันบ่เป็นขี้ดินเดิ
บ่แม่นขี้ดินนะเกียน
บ่ อืม เออคือ อันนี้เราจะไปไต่มันไต่เบิ่งบ่ แกนเป็นหยัง
แป้งเอาเด้
นั่นตั้งอยู่นั่น
ถูแป้งให้แม่นบ่ครับ
อืมไปถูกันนะ
ถูแป้งขอเนาะคุณยายเป็นจะถูแป้งขอ ใส่แป้ง
เอาเทียนมา
ปกติแล้วคุณยายเพิ่นก็สิถนัดทาง
ไป หาเบิ่ง
อ่าทาแป้งแล้วเพิ่นก็สิซ่อมด้วยเทียน
อย่างเป็นตา
ครับแม่ก็จำเพิ่นก็ตั้งก็สิไปทำพิธีสื่อสารเอาเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ผู้เพิ่นสิเขียนไว้ทางใด
ทั้งพุ่นล่ะครับ ก็ถ้าติดตามมึงครับท่านผู้ชม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำเด้อครับเด้อ บ่าวแอมมื้อนี้ก็สิบ่พยายามใส่เสียงนำเสียงดังรบกวน สิเบาๆเสียงนะครับเนาะ เอาอยู่ทั้งโพนครับท่านผู้ชม เป็นโพนครับ
ที่เห็นเป็นสีขาวๆนี่ครับเป็นต้นที่ อาจจะมีชาวบ้านหรือว่านักแสวงโชคที่เดินทางมาขอโชคขอลาภ
เออมาทางนี่นี่มานี่
เป็นโพนนะครับเด้อ
ครับอยากจะ
แม่กระจำกำลังถูเด้อครับเด้อท่านผู้ชมเด้อ ลูบออกเบิดเลยครับท่านผู้ชมโอ้ย
เนี่ยก็จับจุดนี้เป็นซื้อผ่านโชคลาภให้พี่น้องหลายเทื่อแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
นี่นี่ผู้ก็จะให้พัน
เก่งๆเด้
คือเก่าเอาใจแกล้งเอาตัวใหญ่ๆเอาตัวแดงๆเด้อปูเด้อ
อนะไอ้ฟูเอ้ย
ถามเราว่ามันใหม่
ขึ้นบ่จับเว้ย
ให้เพิ่นเห็นจะๆเนาะครับเนาะ
ต้นไม้เห็นไหมต้นไม้เหรอ
เบิ่งทั้งสี่เบิ่งเพิ่นว่า
ก็คือบ่หมดนี่เสียบุ
ลูกต้นไม้
ให้เพิ่นเบิ่งทั้งสี่เพิ่นว่า
ฮะ
เลือกลูกต้นไม้เพราะว่าแป้งว่าจับออกอืม
น่ะ
อัน แม่บัวครับผมอันขอไฟนะครับขอโทษได้หลายครับไม่ให้ให้แม่เขาจำนะครับ
หน้าไฟก็มีอยู่เดินี่
บอก
ข่อยบ่มากว่ะ
เพิ่นเลือกหมองไม้ครับท่านผู้ชม
สิเรียกหมองกันเด้
พี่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 
อยายเอ้ย
เรียกหมองกันเพิ่นว่า
ฮะ
พี่พี่
เอาใส่
ตำตำมันจังนั่น
เดี๋ยว
มันจัง
ไม่รู้บ่เห็น
ระวังแมงงอดเด้อแม่กระจำ
<laughs>
หา
ระวังแมงงอกนะครับโอ้ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ
มาลูกมาเกาะ
ขออนุญาตบาดคำเด้
ขอโทษขออภัย
อ
เป็นเราอันนั้นซื่อๆดอกเนาะของคุณแม่เนาะ
จ้า
ก็เป็นงานเดี๋ยวมันจะใช่เดียว
ครับผม
นี่เอาตรงนี้ตรงนี้
เอาตรงนี้บ่ แม่นอยู่บ่ อ่า สบายมองเลย
อืมลูกเลย
นี่บ่
เออลูกข้างล่างนะ
อ๋อ เก่งๆเด้อยาเอ้ย มากันเก่าก้นสิบก้นพุ่นเนี่ย
ครับผมมาหลายช่องครับ
มาหลายเด้
เดี๋ยวบ่าวแอมสิให้เบิ่งบรรยากาศเนาะครับเนาะรอบๆครับ นี่ครับผม ก็อยากสิมืดๆนะจักหน่อยครับท่านผู้ชม บ่จักหน่อยเหรอครับมืดด้วยเหรอครับ <laughs> กำลังซื้อครับท่านผู้ชม
อืม
อีกท้ายตรงนี้เด้อนี่เด้อ
นี่เด้อพี่ อันนี้โพด เปลี่ยนโพด ไม่กันเด้อ
เดี๋ยวจะขึ้นย้ายขึ้นไปแยกกันนะครับ
ขอไม่อีกกันเด้อ
ทั้งปีผมกำลังรูปทั้งสีน้ำเพื่อน
ให้เป็นตัวแกงเด้อ ที่เตียกับมังนี่ดิล่ะ เบิ่งไปที่อันเพิ่นเด้อ
ครับเบิ่งเอาในปลายเทียนนะครับเนาะ
นะเป็นฝ่ายเขียนนะครับ
ให้ให้ ให้แม่กระจำเบิ่งให้ครับ
เบิ่งไปที่อันเด้อ ที่นี่สิ
ก็เกิดเรื่อง
อ่ะเขาก่อนครับพ่อเฮงครับ
จ้าดี
เข้าพร้อมกันได้ครับ
ตาบ่ดีตาบ่ดีคือคือมาทายเอาเลยทายเอาเลย
ผมบอกครับอ่ะเอาสอนอ่ะ
ทาย ทายเลย
ผมก็ได้บ่เห็นจังสัน
อืม
คุณยายอยู่นะครับเนาะ
ครับครับผม
โอ้ยเป็นเจียงเด้อ
ครับ บ่าวแอมนี่
อ่ะ
ยังบ่เห็นนะครับบ่าวแอมยังบ่เห็น ให้คุณแม่เขาจำเพิ่นบอกแล้วครับ
เห็น
เนาะพอเรื่องเนาะ ก็ซองไปน้ำกันครับท่านผู้ชมก็ซองไปน้ำกัน
ใส่ใส่ใส่ยาย
อืม
ก็อยากสะท้อนแสงจักหน่อย
ใส่ เฮ็ดไปให้ใส่เฮียนข่อยนำเด้อ
หยดมาเบิ่ง
งอน
เดี๋ยวมาเบิ่งทั้งพี่ก่อนครับ
หยดมาเบิ่ง
มาเบิ่งกับพ่อเฮงก่อน
จุดนี้จุดนี้คุณยายเพิ่นก็ซี้บอก
ตายเลย
แต่ว่าเพิ่นก็อื้อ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 ซื่อๆนะครับ เพื่อ สูตรของเพิ่นเพิ่นก็สิบ่เว้าอยู่จุดนี้นะครับ เดี๋ยวออกไปข้างนอกเขาไปสอบถามเพิ่นอีกเทื่อนึงนะครับ
ก็ว่านี่เลย
คือเพิ่นเห็นแล้วเนาะพ่อเฮงเนาะ
เพิ่นเห็นแล้วนะครับ
ครับผมครับผม
อ่าเพิ่นก็เลยให้พี่น้องซองนะครับ
อืม
ครับ
พี่น้องก็ซอง
โอ้ยแสบตา
พี่น้องซองแล้ว พี่น้องจะเห็นคือเพิ่นบ่นะครับ
พ่อ
ตายเอา
นี่ก็เป็นเคสของเพิ่นนะครับ เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นสิบ่เว้าอยู่ตรงนี้นะครับ จุดที่เพิ่นชี้บอกเมื่อตะกี้อยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ย
อืมแถวนี่แถวนี่
ครับ กันนี้กันนี้
ครับ
กันนี้เพิ่นวางซี่นะครับ
เห็นบ่
ครับ
เห็นบ่ในโทรศัพท์
เห็นมาในโทรศัพท์หมู่เจ้า
บ่เห็นแม่
บ่เห็น
แม่นอยู่บ่
เออบ่เห็นกับไปถ่ายเพิ่นเลย ถ่ายเพิ่น
ช่างว่าเถอะ
ไปถ่ายหม้องเพิ่นเห็น
บ่าวแอมคนทิ้งลูกแล้วครับท่านผู้ชม
คนจริงลูกเหงาๆนะครับบ่าวแอมเราส่งเดี๋ยวเด้อผมจะให้เบิ่งขอโทษขออภัยขอทางนะครับแป๊บหนึง
พอเทื่องบ่ได้คนทิ้งลูกซื่อครับ
ครับผม
คนหัวลูกพร้อม
เดี๋ยวบ่าวแอมจะให้เบิ่งครับท่านผู้ชมเบิ่งไปนำกันเด้อครับเด้อท่านถามมากก็เอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับท่านผู้ชม บ่าวแอมขอขอกันนะ ที่เงาๆนี่ อันนี้นะครับท่านผู้ชม อันนี้เลขสามนะครับเด้อ สามนี่เด้อครับสาม
อ๋อ
สามอันนี้เป็นเลขเจ็ดนะครับได้ขีดมานี่นี่ขีดลงมานี่ครับผมตัวนี้เป็นเลขห้าครับ
อ๋อ
ลงมานี่ครับ บ่าวแอมนี่เห็นสามเจ็ดห้าสามเจ็ดห้าครับ
ใส่เลขสามอยู่ใส่ก็เอาสี่
เด็ก
เลข
ไหมเนี่ย
เด็กสามอยู่นี่ครับ
สามอยู่ เลขสามอยู่นี่
เลขสามสิเป็นห้อยมาอย่างสี่เลยครับ
โอ้เป็นห้อยใหญ่ๆนั่น
อืม
ครับผมเลขสามตัวนี้สิเป็นเลขเจ็ดครับขีดมานี่
โอ้
ขีดลงมานี่ตัวนี้สิเป็นเลขห้าครับ
อืม
มานี่นิดหนึ่งครับ
อืม
อืม
สามเจ็ดห้าครับสามเจ็ดห้า
อืม
ครับมาเกิ้งเรื่องเลยครับ
โอ้เลข เลขสามกับเลขเจ็ดนี่ตัวใหญ่เลยเนาะ
ครับ
อืม
โอ้ตัวใหญ่มันเกืองเลยครับท่านผู้ชม
ครับ ลองเอาไปเสี่ยงโชคลองเบิ่งเนาะครับเนาะ
สามเห็นไหม
ครับลองลองนำไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อบ่มีผู้ใดฮู้ว่าสิออกตัวใดบ่มีผู้ใดกำหนดได้นะครับ
ครับ ครับผม
อันนี้ขึ้นอยู่กับโชคกับดวงของเฮาเด้อครับเด้อเดี๋ยวจักหน่อยเฮาออกไปทางนี้ก็จำเบิ่งอีกเนาะครับเนาะว่าเพิ่นสิเห็นคือกันกับเอ่อทางทีมงานเฮาเห็นบ่สิเห็นคือพี่น้องเห็นบ่นะครับ
ครับ ครับผมท่านผู้ชมบ่าวแอมเราตรงก็เห็นเลข สามเจ็ดห้าเด้อครับเด้อสามเจ็ดห้าครับในต้นไม้ที่แม่เขาจำเพิ่นท่าแป้งเนาะครับเนาะแต่บ่าวแอมเนี่ยก็สิไปถามแม่เขาจำอีกครั้งหนึ่งว่าตัวเลขแม่เขาจำเพิ่นเห็นนี่เป็นตัวใดเนาะครับเนาะก็สิเขียนไว้ให้ เอฟ ซี ไว้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับแต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราตรงนำเด้อครับเด้อตอนนี้บ่าวแอมอยู่ลานตมครับกาฬสินธุ์เนาะครับเนาะก็ตอนดึกๆจักหน่อยครับก็มาเบิ่งทั้งปีอีกครับ แต่ก็ว่าถือลอตเตอรี่หลายล้านเนี่ยครับท่านผู้ชมสามสิบสี่สิบล้านว่าซั่นครับอยู่ทั้งปีแม่เขาจำเพิ่นกำลังกำลังทำพิธีเอาอยู่ทั้งปีอีกครับ
เขียนให้แจ้งแจ้งเบิ่งดูบาด
โอ้ทั้งปีอีกครับท่านผู้ชม สาธุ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 เป็นศาลเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะมาเบิ่งทั้งปีอีกครับท่านผู้ชมจังสิสรุปตัวเลขเนาะครับเนาะ
เสาแม่ก็ขอนี่น่ะ
นะครับจุดนี้
ครับผมท่านผู้ชมเพิ่นกำลังซองเบิ่งอยู่นะครับเนาะครับซองเบิ่งอยู่ในโพดปวกครับท่านผู้ชมเป็นศาลครับ เดี๋ยวเบาแอมกสิทาตัวเลขกับแม่ขอจำจังสีสรุปเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะครับ
ว่ามันคอปเตอร์สิขึ้นเนาะ
ไฟสายเสีย <laughs> ไฟ
ไปสายเสียครับที่ว่าหั่นแย่งไว้ตรงนี้ครับ
โอ้ยอย่าถือสมถือสาเด้อ
ไฟสายแม่ขอจำเสียว่าซั่นครับผมท่านผู้ชมเนาะครับเนาะ
คุณยาก็ได้ ไปสายเสียวันนี้แม่
สายเสีย
เจ้ามาอยู่ที่วังเว้นค่ะ
มาอยู่ครับเห็นหอยจุดถูกอยู่
นี่เขาเจ้าจุดไว้ยะ
ก็เจ้าจุดไว้สองศูนย์หก
อืมนี่
โอ้ เก็บไว้อยู่โอ้นี่มีกล้วยมีหยังเนาะ
นี่นี่
ครับผมท่านผู้ชมที่เคารพเบาแอมกาสรุปเลขปูล้านตมเนาะครับเนาะ
ต้นให้ค่ะตัวนี้
จุดแรกที่แม่เขาจำเพิ่นเห็นอยู่ดินนะครับเด้อ
นั่นเรานั่ง
เพิ่นปัดเห็นอยู่ดินครับเป็นเจ็ดหนึ่งครับเจ็ดหนึ่งกับสี่หกครับเจ็ดหนึ่งสี่หกเนาะครับเนาะแต่เลขเบาแอมนี่เห็นอยู่ต้นไม้เนาะครับเนาะเห็นอยู่ต้นไม้ขนคิงลุกขนคิงลุกหยาบๆนี่ก็เป็นสามเจ็ดห้าสามเจ็ดห้าเด้อครับเด้อ
อืม
ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งเนาะครับเนาะประธานมีโชคมีลาภนำกันครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำนี้เด้อครับเด้อบ่าวแอมสิพาเบิ่งเลขจุดสองครับจุดสองที่แม่เขาจำเพิ่นเห็นครับท่านผู้ชมจุดสองนะครับเนาะ เพิ่นส่องเห็นก็คือ สี่ห้าหนึ่ง ศูนย์เก้าแปด สามสามแปด เลขจุดธูปนี่ก็ สองศูนย์หกเนาะครับเนาะ ก็เบิ่งไว้ มาทานมีโชคมีลาภนำกันครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อนเด้อครับเด้อเจอกันคลิปหน้าครับ ให้มีโชคมีลาภเฮงๆรวยๆเด้อครับเด้อสวัสดีครับ